เมื่อกรมพระราชวังหลัง ยกกองทัพขึ้นไป กองทัพพม่ายกล่วงแดนไทยเข้ามาแล้วทั้งสองทาง ฝ่ายไทยจึงเร่งจัดกองทัพ3กอง เพื่อสกัดกั้นและป้องกันมิให้ข้าศึกล่วงถึงกรุง ให้เจ้าพระยามหาเสนาเป็นกองหน้า ยกขึ้นไปตั้งรักษาเมืองพิจิตรแห่งหนึ่ง กองหลวงกรมพระราชวังหลัง ตั้งรักษาเมืองนครสวรรค์แห่งหนึ่ง ให้พระยาพระคลังกับพระยาอุทัยธรรม คุมกองหลังตั้งรักษาเมืองชัยนาท เพื่อป้องกันพม่าที่จะมาทางเมืองอุทัยธานี กองทัพพม่าที่ยกลงมาทางเหนือ เมื่อมาถึงปากพิงจึงตั้งค่ายใหญ่ริมฝั่งน้ำยม ด้วยที่แห่งนั้นเป็นทางน้ำร่วมกันระหว่างลำน้ำยมและแม่น้ำแควใหญ่ ส่วนเจ้าของนรธานำทัพตั้งอยู่ที่บ้านระแหง แขวงเมืองตาก รอหนุนจากทัพหลวงพม่า ทั้งสองฝ่ายตั้งรอทัพเสริมอยู่ โดยยังไม่ปะทะกัน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงมีพระราชดำริให้เตรียมปราบข้าศึกทางเหนือ โดยวางแผนกับสมเด็จพระอนุชาธิราชที่ลาดย่า เพื่อจัดการทั้งสองแนวรบพร้อมกัน เมื่อพม่าทางด่านพระเจดีย์3องค์แตกถอย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก จึงโปรดให้ยกทัพหลวงขึ้นไปทางเหนือ มีพลกว่า 30,000 นาย ออกเดินทางจากกรุงเทพโดยกระบวนเรือ กรมพระราชวังหลังได้รับสั่งให้ยกขึ้นไปสมทบเจ้าพระยามหาเสนา เพื่อเข้าตีค่ายพม่าที่ปากพิงโดยพร้อมเพรียง เมื่อถึงวันเสาร์เดือน 4 แรม 4 ค่ำกองทัพไทยเข้าตีค่ายพม่าที่ปากพิงอย่างพร้อมเพรียง การรบดำเนินตั้งแต่รุ่งเช้าจนถึงเวลาค่ำกองทัพพม่าพ่ายแตกอย่างสิ้นเชิง ไทยตีได้ค่ายพม่าทุกค่าย ไล่ตามจนข้าศึกล้มตายและจมน้ำเป็นอันมาก ศึกปากพิงครั้งนั้นจึงเป็นชัยชนะสำคัญ ที่หยุดยั้งพม่ามิให้ล่วงถึงกรุงรัตนโกสินทร์ได้